อะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่อยากฟังแต่ช่างมันเถอะนะ สรุปว่ารักกันจบมา
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงชุดไม่ได้ยินนะคะ ชุดนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านปลัดสมจิตสิริชัยชุ่มนะคะเป็นผู้มอบรางวัลในชุดนี้อยู่ด้วยกันก่อนนะคะอยู่ด้วยกันก่อน สำหรับชุดนี้นะคะผู้ปกครองท่านใดนะคะผู้ปกครองของนักเรียนที่แสดงนะคะจะมอบรางวัลให้ก็เชิญเลยนะคะ ผู้ปกครองที่มาร่วมงานไม่ได้เตรียมรางวัลมาก็ไม่เป็นไรนะคะเมื่อวานนี้นะได้ไปคนละ 2-3 กระสอบกลับบ้านขนมนะคะ สำหรับชุดต่อไปที่จะแสดงนะคะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านไหลงาวนะคะเตรียมขึ้นเลยนะคะเตรียมขึ้นเวทีเลยนะคะ รายชื่อผู้แสดงนะคะเอาเข้าแถว ดูกล้องด้วยดูกล้องด้วย